โอ้ย
เอามีสัมมาคารวะคือกันเว้ย
หอม ถวายตั้งแต่คมเพคะ
อะละ บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก ถึงแม้ว่า ข่อยสิเป็นลูกเจ้าฟ้าราชากษัตริย์ก็ตามสร้าง ข่อยก็บ่ได้ถือยศถาบรรดาศักดิ์ เป็นลูกผู้สูงส่ง มาพอกันอยู่กลางดงกลางป่าจังสี่ก็ถือว่าเป็นคนธรรมดาสามัญคือกันนี่ล่ะบ่เป็นหยังดอกเว้ากันธรรมดาสามัญก็ได้ ชื่อเสียงเรียงนามสมุเจ้าว่าจะได้นี่มาหัวมาสวนมาสะเทาะ
พระองค์ อาจจะศิษาขาหน่อยบอกจะสิขาหน่อยบ่ฐานะ ให้พระองค์อันอันโอ้ยจักก็เทว่าจังไหนบาท หอมเอ้ยมาซอยกูแล้ว หอม โอ้ยตายกะคักปัน
เอ้า จะบอกกับผู้ใดนั่น ยืนสลืออยู่น่ะแหม่ คนขี้รักบ่ ไอ้สัน
เขาผ่านใจมาแล้วเอ้ย
บ่แม่นได้บ่เหยียบมักแตงไปจนมุน อันนี้บ่อันลักมักแตงเข้าไปกินน่ะแหม่ ไปจัดการมาเบิ่งมื้อนี้
ซ้อมยานาวาเด้อ
ทา
ซ้อมยานาวาจ้าลูกชายลูกชายแม่มาเด้อมาเด้อ
ปะไดแท้ ว่าเป็นนักเสือเอิ้นผู้ใดมาสะดอก เพราะแต่แนมเห็นหน้าว่าข้าหักคองพ่อแต่เห็นหน้าทอง
ลำเรื่อง วิญญาณ
ก็เลย
นางหอมหวน
หูว่าผู้งาม
เรื่องผี <laughs>
ผู้สาวอยู่บ้านป่าคณะดอนก็มีผู้จบผู้งามป่านนี้ตัวนี่นะ พอแต่มองเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วถึงใจทศพรเหลือเกิน นะ เป็นจะได้ก็ตามซา วันนี้ถ้าหากว่าได้ สาวคนนี้ได้นั่งคนนี้ไปเป็นลูกสะใภ้ ทางอีบอยแม่อยู่ภายมหานครคือสิดีได้นี่ว่าได้ดอกมื้อนี้เป็นจะได้ก็ตามซาสิลองลองเว้าสิลองลองล่มกับทางผู้นี้เบิ่งสักก่อนนะมื้อนี้
และสอง
สบายดีผู้สาว
สบายดีอ้าย ไปจังใดมาจังใด คิดว่าเอิดเต้งแล้วบอกกับผู้ใดสะดอก ก็มาอยู่ กลางหัวกลางสวนจังสิ ว่าแม่นลักบักหัวบักแตงคอยไปแม่นเจ้าสตินี่
โอ้ย บ่ได้รักดอกบ่ทัน
บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
ก็บ่เคยเห็นกันนะเนาะ ก็จังว่าบ่เคยเห็นนี่ล่ะอ้ายก็บ่เคยเห็นน้องคือกันเท่านี้
สงสัยสิบ่แม่นคนบ้านเฮาละล่ะมื้อนี้
มาแต่ไกลอยู่
มาแต่ไกลบ่
แม่น
มาแต่ไส
มาตั้งแต่พุลามาตั้งแต่ภายมหานครมาตั้งแต่เมืองใหญ่รัตนารัตนา
หมายความว่ามาแต่ในเมืองในหน้า
แม่น
แต่พ่อละเนาะ แนวเมืองนาสีตาคือบ่คนแถวนี้ สงสัย เขาเป็นคนผู้ห่างตังนี่ จะไหนกะยา สิไปจังไหนมาจังไหนมื้อนี้ก็มามาตกอยู่กลางป่ากลางดงแบบนี้แหม
อะไร คันว่าน้องถามว่าสิไปไสมาไสน่ะบ่สำคัญเลยล่ะแต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ในหัวใจมื้อนี้นั่นก็คือสองคนทั้งมาพ้อกันอยู่กลางป่าจังสี่จังไรล่ะ ก็ก็เว้าเถอะให้อ้ายถามชื่อเสียงเรียงนามของเจ้าแหน่แม่นเจ้าน่ะมีชื่อเสียงเรียงนามว่าจะไดน้องลาฮะ
ถือหอมหวน
ชื่อหอม
แมนเอิ้นสั้นๆก็คือหอม
อ่า โอ้ยกระสมพ่อพ่อแต่อ้ายเขาดงพกใหม่กระสมกินหอมว่าคิดว่าหอมอีสังสะดอกแม่นหอมหัวดอก หอมเจ้าในที่เลยล่ะผู้สาว
แม่นละลา สิเบาสิเบาย่องหลาย
Lasa Lasa.
บ่ได้ย่องได้ผู้จบผู้งามดีๆได้นี่
ไม่หัวจักอยู่ดอกเอามานี่สิไปจังใดมาจังใดละอาย เจ้ามาตกอยู่บ้านนองแบบนี้
ละ
แผ่นดินแบบนี้คนบ่เคยไปเคยมาระวังโจรลักปล้นเด้
บ่ย่านโจร
บ่ย่านโจรติ
บ่
ว่าเถื่อมีคนปล้นหัวใจไปนั่นเด้
มามาดีฟังฟังก่อนสาวนางเอ๋ย ลายังสีวังต่อน้อง ลายังสีวังต่อน้องแม่เนื้อของสาวคนไทยนี่แน่ โอ้ยน้องผู้สวยใส่ไหลถือกระใจน้องของอาย ละได้ดา แนมทางขวา ลอกทางซ้ายแนมไปใส่นอกกับคอ นางเอ้ยนางแม่น้องมาตั้งแต่ห้องอยู่ทางกำดอกทินไหน
อยู่กับใกล้ๆนี่ล่ะ
ลานางเอ้ยยับเข้ามาใกล้ใกล้ ลายับเข้ามาใกล้ ใกล้กะไข่แดงน้องผู้สาวนี่แอ โอ้ยนางไอ้ดา ไอ้ก็เป็นคนลา ดอกคนลาวสิดังกันดอกคือดอง ลาเจ้าผู้ท้องคำลานคือสิมีสมภา พลาล้นคนงามของยามเมื่อแลมองจนว่าตกขมาคือสิสมแล้วเห็นบ่เป็น
ซ้อมเรื่องเด้อพี่น้องเด้อซ้อมเรื่อง วิญญาณนางหอมหวน นางเอกนางเอกนี่สิตาย ถูกฆ่าข่มขืนโจรสิมาลัก
ลานางเอ้ยลาเมื่อดีน้องไอ้บ่ได้เว้าเล่นสิเว้าแต่ความจริงใส่นี่แน่
ม่วนเรื่องนี้ม่วนม่วน
ลายเห็นไผบอกคือนา บอกคือนางอย่าไล่ฟังความเบา ลาเพราะแต่มากันเห็นเจ้าสาวคน งามยอดสกาเมื่อได้มาพบดาวโอ้ยนางป่าก็บอกป่า ลาเบาแบบคนหน้าด่านไหวทานคนในนี่แนว ที่ขอยอทั้งดวงใจออกแก่นางคนนี้
ก็เบาเป็นต่างๆเนาะ
ลานางเอ๋ยสร้างความดีไว้กับลาความ
หอมหวน
ได้ได้ สร้างความดีไว้กับลาสาวหอมหวันฟ้า ดึงสอง นางเอ้ยนาง คำเอ้ยคำพอแต่เห็นขันหาดนอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
งในใจ เท้า
พี่ ลาพ่อได้ฟังไอ้เว้าสั่งมามัวนาอยู่ในใจเด้น้อง ลาชายมาไขคำนายมามัวนาใจสาวนาง น้อง ลาคือมีปองใจมานา ความสัมพันธ์คือเรื่อง แกน ลาพี่เอ๋ยพี่ฟังเสียงชายมากล่าวเบา คือมีน้องมันอยู่ใน ได้ฟังเสียงไอ้อ่อนสั่งมามัวนาอยู่ในไหน ว่าจังใดเด้น้องเด้น้องบ่าวพี่สายผู้มา เว้า ลาฟังจังหนึ่งคือจังมีใจให้สาวหอมหัวนะเอ้ยจำเบาต่อ ลาพี่เอ้ยพี่ ลาญาเดโนญาแต่ครั้งโนอายเบามาจากตานยานบ่จริง ลาขันนายบ่จางสัง จังสั้นมันแนวแน่แนวบ่ใช่ ลามาแต่ใส่เดโน เดโน บอกหากนางในวัน นี้ ลานางบ่มีไผสอน มานอนเฮียงดอกเกียง กอม ลาญาเดโน ญาแต่ทางโนไปอายสิมาหล่อมอมีนา ลาส่วนลากำไปอายมีน้ำว่าโนสันใด ใจปะสงยางงอ ยางงอจังไว้มาดอกทาง พี่ ลาสายนั้นมีใจให้ ดื้อได้เด้ยามบ่ต่อ ยามเบา ต่อ ลาพี่ใส่เอ๋ย ลายอยู่กำโนไปเมืองโอ้ยนะเมืองบาน แม่นาอยู่ใส โอ้ยเด้ยโอ้ โอ้ยนาย ละน้อง ลาพ่อได้ฟังไอ้เว้าสั่งมามัวนานอยู่ในใจเด้น้อง ลาสายมาไขคำนายมามวนใจสาวนาง น้อง ลาคือมีปองใจมานา ความสัมพันธ์คือเรื่อง แก ลาพี่เอ๋ยพี่ฟังเสียงช้าง มากล่าวเบา คือมีน้องมันอยู่ใน ได้ฟังเสียงไอ้อ่อนสั่งมามัวนาอยู่ใน ไหน ว่าจังใดเด้น้อง เด้น้องเบาพี่สายผู้มา เว้า ลาฟังจังหนึ่งคือจังมีใจให้ สาวหอมหัวนะเอ้ยจำเบา ต่อ ลาพี่เอ๋ เอ้ยพี่ ละญาแน่นอญาแต่ครั้งนออายเบามาจากตานย่านบ่จริง
เลี้ยวบัดนี้ฟังก่อนพี่น้องอา ลาเสียงกังวันอันล้วนลำคำแก้วดวงใจคณะลา จงจำไว้อย่าลืมง่าย ลาผู้ฟัง พวกพี่น้องทั้งหลาย จงกางแขนลูกไปเหยียบมีให้ดอกตำลอ ละมีชื่อเสียงกระเดืองโป้งกระเดืองพุ่งให้คงซาดอกเดืองพุ่นแล้ว ละอยู่สยามเมืองลาว อยู่ใส่ให้ย่องยอง ละอยู่เมืองปทุมพรพุ่นเนื้อปากันไปมาให้เจ้าแวะ เสริญแม่กินข้าวน้ำ โอ้ยยามบาน ดอกเว ลาผู้ฟัง ลาแม่คำแก้วเพิ่นนะปอเอื้อนพวกพ่อแม่สาธุพุ่นแล้ว ลามีงานยางไปหาบ่ว่ากันดอกเขานี่เอง ลามีบุญเงินบุญบาน งานเหี่ยวได้ บ่ได้ ว่าอาง และพวกพี่น้องสาธุ ไปหากันแล้วจึงเว้า นางข้างนาง ข้าบ่แพงอ่อน ข้าบ่แพง ดอกเดือยัง โอ้ยน้องโอ้ยนางโอ้โห โอ้ย โอ้ย ลันนา